ผู้กองครับ ผู้กองช่วยผมหน่อยเถอะครับ ไม่งั้นบริษัทผมเจ๊งแน่ๆเลยครับ
มันสายไปแล้วล่ะค่ะ คุณออนเขาไม่ยอมไกล่เกลี่ยกับคุณแล้ว คนอย่างคุณยโสโอหัง เห็นแก่ตัว ทำเป็นฉลาด คุณเคยคิดถึงจิตใจของคุณออนเขาบ้างไหมคะ คุณคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของบริษัท ส่วนคุณออนเขาเป็นแค่ลูกจ้าง ใช้เงินเดือนที่คุณให้ดำเนินชีวิต แต่คุณออนเขาไม่ได้ขอเงินคุณมาฟรีๆนะคะ เขาใช้แรง ใช้สมอง ใช้สองมือแลกมานะ เจ้านายอย่างคุณตกอับ ใครหน้าไหนก็ต้องบอกคุณว่า สมน้ำหน้า คุณจะได้รับบทเรียนที่คุณสมควรได้รับ
ผู้กองครับ